24 นะครับ ตารางต่อไปนี้เป็นคะแนนสอบวิชาคณิตศาสตร์ คะแนนเต็ม 20 คะแนนของนักเรียน 10 คนนะครับ ซึ่งคะแนนสอบเนี่ยเป็นจำนวนเต็ม และหาความถี่สะสมจากคะแนนน้อยไปมาก ค่าเฉลี่ยเลขคณิตของคะแนนสอบตรงกับข้อใด น้องจะหาค่าเฉลี่ยได้ น้องต้องรู้ความถี่เฉยๆก่อนนะ fi นะครับ ความถี่สะสมตรงนี้นะ พี่ย่อเป็น CFI ก็แล้วนะ ก็แล้วกันนะครับ cumulative นะ เป็นความถี่สะสม ดังนั้น fi ตรงนี้นะครับ ชั้นแรกแน่นอนคือ 2 ตรงนี้นะครับคือ5ลบ2เท่ากับ 3 ตรงนี้คือ8ลบ5เท่ากับ 3 และชั้นสุดท้ายคือ 10ลบ8เท่ากับ 2 นี่คือความถี่แต่ละชั้น โอเคไหม จากตรงนี้นะครับ น้องต้องหาค่า fi xi ออกมา ตรงนี้นะพี่ขอมาเพิ่มเติมตรงนี้ก็แล้วกันนะ ขอเขียนใหม่นะครับ พื้นที่มันน้อยเหลือเกินเนาะปึ๊บ 0 4 5 9 10 14 15 19 นะครับ fi คือ 2 3 3 2 นะครับ ดังนั้นซิกมา fi ทั้งหมด2บวก3ได้ 5 5บวก3เป็น 8 8บวก2เท่ากับ 10 นะครับ นี่คือซิกมา fi พี่ต้องการหา xi ครับ xi น้องหาได้จากอะไรครับ เอาขีดจำกัดบนนะครับ บวกขีดจำกัดล่างหาร 2 0บวก4หาร 2 เท่ากับ 2 5บวก9หาร 2 เท่ากับ 7 10บวก14หาร 2 เท่ากับ เท่าไหร่ครับ 10บวก14 ได้ 24 หาร 2 เหลือ 12 และสุดท้าย 15 บวก 19 หาร 2 เท่ากับ 17 โอเค น้องได้ fi น้องได้ xi เรียบร้อยนะครับ สิ่งที่น้องจะต้องหาเพิ่มคือ fi xi นะครับ เอาค่าความถี่กับ ค่าจุดกึ่งกลางเนี่ยคูณกัน 2คูณ2ได้ 4 3 7 21 3 3คูณ12ได้ 36 2คูณ17ได้ 34 นะครับ ข้อนี้เขาให้หาค่าเฉลี่ยเลขคณิตถูกไหม ซึ่งค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะครับ หาจากสูตรนี้ x bar เท่ากับซิกมา fi xi ส่วนซิกมา fi นะครับ น้องก็แทนค่าเข้าไปเลย 4บวก21บวก36บวก34 ส่วนด้วยซิกมา fi คือ 10 ถูกไหมหาไว้แล้วนะครับ นี้นะ ปึ๊บ ส่วนด้วย 10 ดังนั้นตรงนี้บวกลบกันซิ36บวก34ได้70นะครับ4บวก21ได้25บวกกันได้95ส่วน10ตัดออกมาก็จะเหลือ 9.5 นั่นเอง ดังนั้นนะครับค่าเฉลี่ยเลขคณิตของคะแนนสอบตรงกับข้อไหนครับตรงกับข้อที่3คือ 9.5 คะแนน นะข้อนี้ก็ไม่ได้ยากนะครับแค่ต้องรู้ว่าต้องหาค่าอะไรบ้างโอเคไหมแล้วสังเกตดีๆว่าไอ้สิ่งที่โจทย์ให้มาเนี่ยมันเป็นความถี่เฉยๆหรือความถี่สะสมนะครับถ้าน้องเอาค่านี้มาคูณกับ xi เลยน้องจบทันทีนะครับกลายเป็นว่าเสียเวลาโดยใช่เหตุเลยเพราะฉะนั้นสังเกตดีๆก่อนนะครับดูว่าค่าที่เขาให้มาเนี่ยเป็นความถี่ธรรมดาหรือความถี่สะสมนะครับ